สวัสดีค่ะ หลวงตาบุญชื่นนะคะ หลังจากพักเท้าช่วงเช้านะคะ ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีนะคะ หลวงตาท่าน จะ ธุดงค์ต่อนะคะ ในช่วงเช้า เจ้าของบ้านนะคะ อ่า สาธุ สาธุ โอ้ย จะแม่นแสบ <laughs> สาธุ สาธุ สาธุค่ะ สาธุ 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 สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุ เอาพลังแล้ว สู้สู้ สู้สู้จ้า สู้สู้ สู้สู้ค่ะ หยุดตะพ้นจาน พ้นจานอีกเจ้าโลตะยน ประมาณ บ่เกินสิบหกเนาะ ประมาณนั้นเนาะสิบห้าสิบหก บอกเลข <laughs> บอกบ่ได้บอกเลขตามกิโล <laughs> เฮ้ยแม่แก้วผู้ใดขับรถให้
เอาไปอันงานศพ
โอ้ ค่ะ หลวงตาท่านธุดงค์ต่อแล้วนะคะ ในช่วงเช้าท่านหยุดพักเท้าช่วงเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีขณะนี้ก็สิบนาฬิกานะคะสิบเก้านาทีท่านธุดงค์ต่อแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ช่วงเช้าเช้าเอาไม่ฉี่ทำอะไร
งานก็บ่ได้ว่าเด้อย่างก็บ่ได้
เออ
กันเฮาย่างเพิ่นจะกั้งคันหม
เออ
เพิ่นผู้เห็น
สาธุค่ะ อันนี้รถของเราก็เริ่มทยอยออกไปแล้วนะคะ ถ้าบ้านโพนจานพักบ้านโพนจานก็เหลือประมาณสิบห้ากิโลสิบหกกิโลตะยนบอกนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อจ้า ไหนวะ ไปต่อประมาณ
จ๋า
เอ่อสิบห้า สิบห้าถึงสิบหกกิโลนี่แหละหลวงตาจะหยุดไม่ไม่ไปถึงโพนสวรรค์น่ะ
อ๋อ จ้ะ
ไม่ไปถึงโอ้ไม่ถึงบ้านโพนจาน
อ๋อไม่ถึง อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวเองอย่า
เริ่มท้องแล้ว
อย่ากินนะเว้ย น้องเกดนะคะของเล่นเขาเอาใส่ของเล่นกับป้าตอนพักนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อจ้า ค่ะตอนนี้ก็ หลวงตาท่านเข้าไปในหมู่บ้านแล้วนะคะแต่หนูมาเอารถนะคะก็เลยได้ไปทีหลัง ก็ หลวงตาท่านว่า จะไปหยุดพักที่บ้านโพนจานนะคะ ไม่ถึงโพนสวรรค์นะคะวันนี้ ก็ จากการสอบถาม ตายนตายนบอกว่า ประมาณ กะประมาณนะคะประมาณถึงบ้านโพนจานก็ประมาณสิบหกกิโล ว่างั้นเนาะตายนบอกว่างั้น อันนี้เป็นโรงเรียน นะคะ เป็นโรงเรียน โรงเรียนอะไรยังไม่รู้ ก็ให้ชมบรรยากาศเนาะในรถแล้วกัน อากาศวันนี้นะคะแดดร้อนนะคะแดดร้อน ร้อนร้อนอบอ้าวด้วยเมื่อคืนนี้หนูนึกว่าแต่ฝนจะตก แรงนะคะเมื่อคืน อ่า ฝนปล่อยเม็ดนะคะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหนูก็ว่าโอ้ฝนจะตกหนักหรือเปล่าเนาะหนูว่า แต่ไม่ได้ตกไม่ได้ตกเลย แค่ร้อนมากเฉยๆนะคะ โรงเรียนบ้านคำสว่างนะคะจังหวัด นครพนมนะคะนี่ ขออนุญาตนะคะกล้องอาจจะสั่นอาจจะอะไรบ้างขอโทษนะคะ โรงเรียนบ้านคำสว่างนะคะจังหวัดนครพนมค่ะ ค่ะ ก็ อันนี้เป็นหมู่บ้านเห็นตายนบอกว่าถ้าสุดทางเดินตรงนี้ก็จะเป็น อ่าทางแดงแล้วนะคะทางแดงคือทาง ทางหินแดงนะคะพี่น้องค่ะอ่าภาษาลาวกับทางทางหินแห่นะคะ หนูจะอธิบายว่ายังไงคะทาง ทางลูกรังค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องของเรา ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะทั้ง ท่านมาร่วม รับพรจากหลวงตากันนะคะนี่ เยอะมากนะคะรับพรจากหลวงตานะคะ สาธุอนุโมทนานะคะกับทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ แม่ขาวของเราวันนี้ก็เยอะนะคะแม่ขาวก็เยอะเหมือนกัน สาธุค่ะโอ้ นี่นะคะ พี่น้องของเราเยอะนะคะ ก็สงสัยจะมาโอ้เลี้ยวทางนู้นพี่น้องเลี้ยวผิด <laughs> เลี้ยวผิดจ้า อ่ะเมื่อกี้อุบิเหตุนิดหน่อยนะพี่น้องหลงทางเพิ่งมาเจอ <laughs> หลงทางมาไปออกมาตะบุญ <laughs> อ่ะสำหรับเจนีไม่ใช่ เรื่องผิดปกตินะคะการหลงทางถ้าหนูไม่หลงทางแปลกนะคะถ้าหนูหลงทางนี้เรื่องปกติ อ่ะ อีแม่ของเฮาก็กวดทางถ่าหลวงตาเลยเนาะนี่เนาะ สาธุบุญนำเด้อ ถ้าถ้าหนูถ้าหนูบ่หลงทางน่ะแปลกแต่ถ้าหนูหลงทางน่ะเรื่องปกติ <laughs> ถ้าหลงทางนี่คือเรื่องปกติของหนูนะ ถ้าหนูไม่หลงทางน่ะแปลก <laughs> เฮ้ย อะไรมันพองแล้วโอ้อย่ากินนะ ค่ะ อ่ะถือทางแล้วเนาะค่ะวันนี้เนาะ
ถามผู้คนมาขายพวงมาลัยเพิ่นว่าข้างใดก็ได้
บอค่ะบอทางเดียวค่ะหลวงตาสิบออ้อมไปเคาะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะที่ YouTube ตั้ม ดัมซิ่ง นะคะเพจตั้มดัมซิ่งแล้วก็ ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจนีสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ